สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับไปเรียนรู้นะครับในเรื่องของการสมัครเพิ่มบัญชี Gmail บนโทรศัพท์มือถือของเรา กรณีที่เรามีบัญชี Gmail อยู่แล้ว แต่ต้องการสมัครเพิ่มอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็สามารถทำได้ดังนี้ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ไปเปิดที่แอปของ Gmail นะครับ โทรศัพท์ทุกเครื่องปัจจุบันนี้จะต้องมีคำว่าแอป Gmail นะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเก่า ผมจะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับต้องการที่จะอัปเดตข้อมูลนะครับให้ไปที่ Play Store เนาะ Play Store นะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็มากดที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ มุมขวามือของโทรศัพท์มือถือของเรา เสร็จแล้วให้ทุกคนนะครับมากดที่คำว่าจัดการแอปและอุปกรณ์ เพราะว่าแอปทุกแอปเนี้ยทางบริษัทที่พัฒนานะครับ เขาจะมีการอัปเดตข้อมูลเป็นประจำนะครับ เกือบทุกวันเลยเนาะ เพื่ออะไรครับ เพื่อปิดช่องโหว่แล้วก็พัฒนาแอปอยู่ตลอดเวลานั่นเอง โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดที่คำว่ามีการอัปเดตตัวเนี้ยกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการอัปเดตเลยนะครับ กดที่คำว่าอัปเดต ระบบก็จะทำการอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับที่เราใช้อยู่เป็นประจำ ถ้าสมมติว่าระบบโชว์แอปกี่แอปนะครับในส่วนตรงนี้นะที่เราใช้แอปนั้นเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นแอปธนาคารแอปเอ่อ Facebook แอป ไลน์ อะไรก็ตามนะครับ เราควรที่จะอัปเดตนะในส่วนตัวนี้นะครับ ก็ เป็นการแนะนำเบื้องต้นนั่นเอง ทุกแอปจะมีการพัฒนาระบบอยู่ทุกวันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือฝากไว้ให้เรียนรู้นั่นเอง ตอนนี้ระบบก็กำลังติดตั้งหรือว่าอัปเดตแอป Gmail ของผมนั่นเองนะครับ เราก็รอสักครู่นะกำลังติดตั้งนะครับ อัปเดตเรียบร้อยแล้ว ไม่มีแอป เพราะว่าผมตั้งค่าการอัปเดตอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ กดปุ่มย้อนกลับไปนะ ข้อดีของการอัปเดตนะครับ ก็คือมีเวอร์ชั่นใหม่ๆขึ้นมา บางฟังก์ชันนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีการอัปเดตเลย ตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์หรือว่า Smart Phone เนี้ยนะครับ บางฟังก์ชันจะไม่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่า Facebook ก็ตามนะ หรือว่าแอปธนาคารนะครับที่เราใช้อยู่ ก็ควรที่จะอัปเดตเป็นประจำนั่นเอง แต่ของผมเนี่ยจะตั้งค่าอัปเดตอัตโนมัติ โอเค ย้อนออกไปจาก Play Store ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อผมทำการอัปเดต Gmail เสร็จแล้ว วิ่งกดเข้าไปนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์หรือว่ารูปไอคอนเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดจะเป็นสีลักษณะนี้นั่นเอง โอเค เมื่อเจอแล้วนะครับ เราก็สไลด์หาบน Smart Phone ของตัวเองได้นะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเรียบร้อยนะ โอเค แอป Gmail ก็ถูกเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้จะไม่เหมือนกับของผม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าของผมเนี่ยใช้งานเป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะเป็นเอง บางคนไม่เคยใช้งานก็จะต่างกัน เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้มากดที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองกดหนึ่งครั้งนะครับ พอกดหนึ่งครั้งเสร็จแล้วนะครับ มากดที่คำว่าเพิ่มบัญชี กดหนึ่งครั้งนะครับ กดที่คำว่า Google นะครับ ฟึบฟึบถ้าใครล็อกหน้าจอก็ปลดล็อกหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยผมปลดล็อกหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะดำเนินการต่อขั้นตอนต่อไปนะครับให้กดที่คำว่าสร้างบัญชีกดที่คำว่าสำหรับตัวเองนะครับกดหนึ่งครั้งพิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ผมจะใช้ภาษาอังกฤษนะตัวนี้นะครับจะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่ความถนัดของตัวเองนะครับในส่วนตัวนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับกดปุ่มถัดไป เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ กดพิมพ์วันที่เราเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับใส่ให้เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้นะครับ เลือก ตัวนี้ปีคริสตศักราชนะครับ ไม่ใช่ปีพศเนาะต้องจำไว้เลยนะครับถ้าใครจำไม่ได้ทำยังไงไปดูในบัตรประชาชนของตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีคริสตศักราชนะครับถ้าคนไหนอายุต่ำกว่าสิบสามปีก็จะสมัคร Gmail ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นกฎของทาง Google นะครับเสร็จแล้วก็เลือกเพศ ชายนะครับเสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปได้เลย ตัวนี้จะไปเร็วนิดนึงนะครับตัวนี้ระบบจะสร้างให้เราอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องการก็คือจะสร้างด้วยตัวเองนะครับสร้างอีเมลด้วยตัวเองก็กดที่คำว่าสร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเองเสร็จแล้วเราก็กดในช่องนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ พิมพ์ ชื่ออีเมลของเรานะครับง่ายที่สุดก็คือ M M S นะครับเพื่อที่จะให้จำง่ายนะแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือของตัวเองได้เลยนะครับห้ามซ้ำนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือตัวนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คืออีเมลของผมนะครับใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือตัวนี้ผมใช้เบอร์เดียวกันสมัครอันที่สองแล้วผมไม่พิมพ์ครบเบอร์นะครับเพราะว่าถ้าพิมพ์ครบเบอร์เนี้ยระบบไม่ยอมแน่นอนเพราะไปซ้ำกับบัญชีอีกบัญชีหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอีเมลทุกบัญชีนะครับจะต้องไม่ซ้ำกันเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ อ่าเราพิมพ์อีเมลถูกต้องนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็ตั้งรหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดไว้เมื่อกี้นี้ก็ต้องจดไว้นะครับตรงนี้ก็ต้องจดไว้เช่นกันนะครับ อ่า เอาภาษาอังกฤษหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวเลขที่คิดว่าเราชอบใส่เข้าไปเลย นะเสร็จแล้วก็ให้ใส่ตัวอักขระสักหนึ่งตัวนะครับเอ่อรหัสผ่านในส่วนนี้นะครับไม่ต่ำกว่าแปดตัวเนาะประกอบไปด้วยตัวเลขตัวอักขระนะตัวสัญลักษณ์เนี่ยเป็นต้นนะครับยกตัวอย่างของผมเนี่ยก็คือ W แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับดอกจันหรือประมาณนี้นะใส่เข้าไปเพื่อที่จะ ให้คนอื่นเนี่ยคาดเดาว่ารหัสผ่านของเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะว่าอาจจะง่ายต่อการแฮ็กอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับถ้ารหัสผ่านอะไรถูกต้องนะ ตรงตามมาตรฐานของ Google นะ ตัวนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วก็คือจะต้องเอ่อใส่เบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะ ก็คือสมัครครั้งแรกอาจจะไม่ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ สมัครครั้งที่สองเนี่ยจะต้องใส่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสันนิษฐานก็คือจากเครื่องเดียวเนี่ยทำไมสมัครหลายครั้งเนี่ยเป็นต้นนะครับ เราจะต้องได้ใช้เบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะ กรณีเนี้ยกรณีแบบเนี้ยนะครับ ระบบให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ บางเครื่องไม่ให้ใส่ แต่บางเครื่องสมัครซ้ำๆหลายๆบัญชีนะครับ ระบบจะให้เราใส่เบอร์ทันทีเลยนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่าเฮ้ยเป็นหุ่นยนต์ทำการสมัครข้อมูลหรือเปล่า สมัครซ้ำๆหลายๆบัญชีอะไรเงี้ยในเครื่องเดียวกันเนี่ยเป็นต้นนะ โอเค เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปนะครับ ระบบก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์โทรศัพท์ของเราทันทีเลยนะ ป้อนให้อัตโนมัติเนี่ยคือป้อนให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าไม่ป้อนเราก็จะต้องเอารหัสตัวเนี้ยนะครับ มากรอกลงนะ อันนี้คือระบบป้อนให้อัตโนมัติเลย เสร็จแล้วก็สไลด์เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็กดคำว่าข้ามได้เลยนะครับ เราก็จะได้บัญชี Gmail ของเราเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะนำไปใช้งานในการสื่อสารในการเชื่อมระบบอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญนะครับ เราก็จดชื่อบัญชี Gmail ของเราให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลย เสร็จแล้วก็สไลด์เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ กดที่คำว่าฉันยอมรับได้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง ระบบก็จะทำการประมวลผลสักครู่นะครับ รอสักครู่ ปุ๊บปุ๊บประมวลผลรอสักครู่นะครับ ตอนนี้บนโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ยมีบัญชี Gmail ห้าหก บัญชีละ เจ็ด บัญชีเข้าไปแล้วนะครับ ก็สมัครก็สมัครเรื่อยๆนะครับ อะไรเงี้ยเป็นต้นนะ โอเค ระบบก็จะกลับมายังหน้าต่างนี้ทันที อันนี้คือสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็กดย้อนกลับไปเลยนะครับ ลูกศรย้อนกลับไป โอเคนะ แล้วก็มาเช็คดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองหนึ่งครั้งนะครับ กดที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองหนึ่งครั้ง ตัวนี้ โชว์ขึ้นมานะครับ <laughs> มีการประชุมสามารถที่จะประชุมออนไลน์เนี่ยได้ผ่าน Gmail ได้เลย ก็เป็นรูปแบบใหม่ของ Gmail โอเค เราไม่ใช้ก็รับทราบก็ได้นะครับ กดที่รับทราบ โอเคนะครับ ก็จะเห็นบัญชีอีเมลล่าสุดที่เราทำการสมัครนั่นเอง ตัวนี้โชว์ขึ้นมาทันที ถ้าเราต้องการใช้งานก็กดเข้าไปในส่วนนี้ได้เลย ในส่วนนี้นะครับก็จะมีอีเมลจากทาง Google นะครับ ส่งมาให้เราอันนี้เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดอ่านได้นะ แต่ถ้าใครไม่เปิดอ่านจะลบทิ้งเลยนะครับ เกะกะอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะลบทิ้งได้นะครับ การลบก็กดตัวนี้เครื่องหมายถูกตัวนี้แล้วก็ลบทิ้งได้เลย แต่ถ้าใครที่ต้องการเปิดอ่านเข้าไปนะครับ ก็กดที่ชื่ออีเมลนี้ได้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง นะระบบก็จะเปิดอีเมลขึ้นมาทันทีเลย เพื่อที่จะให้เราอ่านข้อมูลที่เราได้รับนั่นเองนะครับ เป็นต้นเนาะ อ่านข้อมูลที่เราได้รับเราก็สไลด์อ่านได้เลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเก็บไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดที่รูปถังขยะเพื่อทำการลบทิ้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ต้องการที่จะเก็บไว้ก็กดที่รูปถังขยะลบทิ้งได้เลย ตอนนี้ในกล่องจดหมายของเราก็ไม่มีอีเมลใดๆเข้ามา เพราะว่าเราสมัครครั้งแรกเลยเป็นต้นนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเรายังไม่ต้องการใช้งานก็ย้อนออกไปเลยนะครับ ย้อนกลับไปเลย โอเคนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากไปให้ความรู้ไปสอนคนอื่นต่อ แล้วก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ